สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาติดตามการอัปเดตสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน ประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2568 กันอย่างต่อเนื่องนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเลขความสูญเสียของกองทัพรัสเซียกันก่อน ล่าสุดมีรายงานว่ากองกำลังพลรัสเซียที่เสียชีวิต หรือได้รับบาดเจ็บนั้นเพิ่มขึ้นกว่า 169,000 นาย โดยเพิ่มขึ้นอีก 900 นายภายในวันเดียวส่วนความเสียหายในด้านยุทโธปกรณ์หลักก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง โดยรัสเซียสูญเสียรถถังจำนวน 4 คัน ยานเกราะ 8 คัน ปืนใหญ่ 49 กระบอก เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง 1 ระบบ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก 1 ระบบ ซึ่งถือว่าเป็นการสูญเสียที่ค่อนข้างหนักในรอบหลายวัน และเมื่อวานนี้ก็มีข่าวใหญ่ที่ได้รับความสนใจมากพอสมควร นั่นคือเครื่องบินขับไล่แบบซู-30 ของรัสเซียได้ประสบอุบัติเหตุตกในพื้นที่ทะเลดำด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะงู โดยมีการพบชิ้นส่วนซากเครื่องบิน แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่พบนักบิน หน่วยข่าวกรองของยูเครนเปิดเผยว่าสามารถตรวจจับการสื่อสารของนักบินรัสเซียที่หลุดออกมาได้ และคาดว่าเครื่องบินลำนี้น่าจะมาจากกรมทหารจู่โจมทางเรือที่ 43 ของรัสเซีย อย่างไรก็ตาม จนถึงขณะนี้ทางกองทัพรัสเซียยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่บล็อกเกอร์สายทหารของรัสเซียที่มีความน่าเชื่อถืออย่าง Fighter Bomber ได้ออกมาโพสต์ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว ซึ่งก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักว่าการสูญเสียซู-30 ครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องจริง แอดมินคิดว่าการสูญเสียซู-30 ในพื้นที่ใกล้เกาะงู ถือว่าน่าสนใจมาก เพราะทะเลดำเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่รัสเซียต้องพยายามรักษาอำนาจการควบคุมทางอากาศ และทางทะเลเอาไว้ การหายไปของเครื่องบินขับไล่หนึ่งลำ อาจดูเหมือนไม่ได้ใหญ่โตนัก แต่ถ้ารวมกับการสูญเสียสะสมที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่ามันสามารถส่งผลให้ภารกิจลาดตระเวนและคุ้มกันกองเรือรัสเซียในทะเลดำมีความเสี่ยงมากขึ้นส่วนฝ่ายยูเครนเองก็กำลังพยายามขยายการโจมตีทางทะเล ทั้งด้วยโดรนชนิดพิเศษ และขีปนาวุธพิสัยไกล ดังนั้นทุกครั้งที่รัสเซียสูญเสียกำลังทางอากาศ ก็จะทำให้ความมั่นใจในการปฏิบัติการในทะเลดำของกองทัพรัสเซียลดลงเรื่อยๆ และอาจเปิดโอกาสให้ยูเครนเพิ่มแรงกดดันได้มากกว่าเดิม ต่อมาก็มีรายงานเพิ่มเติมที่น่าสนใจเกี่ยวกับการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของรัสเซีย โดยในรอบ 13 วันที่ผ่านมา ยูเครนสามารถโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียได้มากถึง 7 แห่งติดต่อกัน ถือว่าเป็นความถี่ที่สูงมาก และส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจ และระบบพลังงานของรัสเซีย ซึ่งประเด็นนี้เองก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อหลักที่ประธานาธิบดีปูตินนำไปหารือกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระหว่างการประชุมสุดยอดที่รัฐ阿拉สกาในเมื่อวานนี้ มีการคาดการณ์ว่าปูตินอาจพยายามผลักดันแนวความคิดการหยุดยิงบางส่วน เพื่อปกป้องโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของรัสเซียโดยเฉพาะ หากสหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์กดดันให้ยูเครนหลีกเลี่ยงการโจมตีเป้าหมายลักษณะนี้จริง ก็จะช่วยให้รัสเซียยังคงมีรายได้จากการส่งออกพลังงาน และนำเงินมาสนับสนุนการทำสงครามต่อไป ซึ่งนี่เองที่ทำให้ยูเครนกังวลอย่างมาก ทีนี้เรามาดูการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียกันบ้าง ล่าสุดยูเครนใช้โดรนพิสัยไกลโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในเขตซามาลา ซึ่งอยู่ห่างจากแนวหน้ากว่า 800 กิโลเมตร โดยมีโดรนกว่า 10 ลำเข้าร่วมปฏิบัติการ การโจมตีครั้งนี้ทำให้เกิดการระเบิดหลายครั้ง และมีไฟลุกไหม้ใหญ่ 2 จุด นานต่อเนื่องหลายชั่วโมง โรงกลั่นแห่งนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะสามารถผลิตน้ำมันได้ถึง 9 ล้านตันต่อปี และนี่เป็นครั้งที่ 4 แล้วตั้งแต่ต้นปี 2025 ที่โรงกลั่นดังกล่าวถูกโจมตีนอกจากนี้ยังมีเหตุระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่โรงงานผลิตดินปืนในเขตรายาซานของรัสเซีย แรงระเบิดได้ทำลายอาคารในโรงงานจำนวนมาก สื่อรัสเซียรายงานเบื้องต้นว่าสาเหตุอาจมาจากความบกพร่องด้านความปลอดภัยภายในโรงงานเอง อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ และที่น่าสังเกตคือยังไม่มีหลักฐานที่เชื่อมโยงว่าเป็นฝีมือโดรนของยูเครนโดยตรง ทั้งนี้โรงงานแห่งนี้เคยเกิดเหตุระเบิดลักษณะใกล้เคียงกันมาแล้วในปี 2021 ต่อมาเราไปดูสถานการณ์การรบในพื้นที่กันบ้าง มีรายงานว่ากองกำลังยูเครนได้โจมตีคลังกระสุนของรัสเซียในเขตโดเนตสก์ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองพลรถถังที่ 132 ของรัสเซียที่ประจำการอยู่มาตั้งแต่ปี 2015 การโจมตีครั้งนี้น่าจะกระทบต่อศักยภาพการส่งกำลังบำรุงของรัสเซียในแนวรบแถบนี้โดยตรง ส่วนที่แนวรบเมืองโปครอฟกองทัพยูเครนได้ส่งกองกำลังพิทักษ์ชาติอาซอฟเข้ามาเสริมแนวป้องกัน ผลปรากฏว่ากองกำลังอาซอฟสามารถหยุดการรุกคืบของรัสเซียได้สำเร็จ ป้องกันไม่ให้รัสเซียขยายการควบคุมเข้าใกล้ตัวเมืองโปครอฟแม้ว่ารัสเซียจะพยายามส่งทหารราบกลุ่มเล็กๆเข้ามาโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่ยูเครนก็ยังคงสามารถต้านทานเอาไว้ได้ แม้ว่ากำลังพลจะน้อยกว่าก็ตาม ตรงนี้ถือว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าหน่วยอาซอฟยังคงมีบทบาทสำคัญมากในแนวหน้า ไปต่อที่ทางเหนือของคาคีฟ กองทัพยูเครนสามารถยึดพื้นที่บางส่วนของด่านตรวจชายแดนกลับคืนมาได้ พร้อมทั้งขับไล่กองกำลังรัสเซียออกจากพื้นที่ได้สำเร็จ นับว่าเป็นข่าวดีของยูเครน เพราะชัยชนะตรงนี้ไม่เพียงแต่ได้พื้นที่กลับคืนมา แต่ยังเป็นการเสริมขวัญกำลังใจให้กับแนวรบฝั่งเหนืออีกด้วย สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้ ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาเปิดเผยภายหลังการพบปะกับนายวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียที่รัฐ阿拉สกา โดยระบุว่าเขาได้พูดคุยกับเซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครนแล้วว่า ยูเครนต้องเจรจาอ่อนข้อเพื่อยุติสงครามกับรัสเซีย เนื่องจากรัสเซียถือว่าเป็นชาติมหาอำนาจ แต่ยูเครนไม่ใช่ พร้อมชี้ว่าปูตินต้องการดินแดนจากยูเครนเพิ่มมากกว่านี้ โดยจากการหารือที่รัฐ阿拉สกา ปูตินเสนอการยุติปฏิบัติการทหารในแนวหน้าทั้งหมด หากยูเครนยกดินแดนในภูมิภาคโดเนตทั้งหมดให้รัสเซีย ซึ่งเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของยูเครน ซึ่งมอสโกต้องการดินแดนส่วนนี้ ขณะที่ประธานาธิบดีรัสเซียระบุว่าการหารือครั้งนี้เป็นประโยชน์ และเขาต้องการยุติสงครามด้วยการแก้ไขไปยังต้นตอวิกฤตการยูเครน สงสัยปัญหาคืออยากได้ดินแดนของยูเครน แอดมินคิดว่างั้นนะประธานาธิบดีทรัมป์แสดงจุดยืนเห็นด้วยกับดีลที่ประธานาธิบดีรัสเซียเสนอมา และเน้นย้ำการเจรจาสันติภาพที่ต้องมีการหยุดยิงก่อน ซึ่งแตกต่างจากสิ่งที่ยูเครนและสหภาพยุโรปต้องการ ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์เห็นว่าเขาไม่รู้สึกยินดีหากไม่มีการตกลงหยุดยิง ประธานาธิบดีทรัมป์ได้โพสต์ข้อความลงในโซเชียลมีเดียว่า ทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วว่าอะไรคือทางออกที่ดีที่สุดในการยุติสงครามรัสเซียยูเครน อันโหดร้ายนี้ และแน่นอนว่าทั้งสองชาติจะต้องเดินสู่ข้อตกลงสันติภาพ ไม่ใช่แค่หยุดยิงเฉยๆ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีการหยุดยิงเลย ด้านนายเซเลนสกี้ได้ออกมาปฏิเสธเงื่อนไขดังกล่าวของรัสเซีย พร้อมประณามรัสเซียว่าที่ผ่านมารัสเซียไม่เคยแสดงความจริงใจในการยุติสู้รบแม้แต่น้อย ซึ่งทำให้การสร้างสันติภาพนั้นยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก ดังนั้นการยุติสู้รบคือหัวใจสำคัญของการยุติสงคราม ด้านสหภาพยุโรปเห็นด้วยกับความพยายามของทรัมป์แต่ยืนกรานว่าจะยังคงสนับสนุนยูเครน และคว่ำบาตรรัสเซียอย่างรุนแรงต่อไป นอกจากนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ยังบอกผู้นำสหภาพยุโรปว่า ประธานาธิบดีปูตินมีประสงค์ที่จะจัดการหารือด้วย ภายหลังการประชุมหารือจบลงเป็นเวลา 24 ชั่วโมง สองผู้นำชาติมหาอำนาจอ้างว่าการหารือนี้เต็มไปด้วยความสำเร็จ ขณะที่ประธานาธิบดีปูตินระบุว่าการหารือนี้เป็นประโยชน์ ถูกที่ถูกเวลา และปรารถนาที่จะจัดการวิกฤตการยูเครนไปถึงต้นตอด้วยสันติวิธี โดยประธานาธิบดีปูตินเพิ่มเติมว่าการพูดคุยที่阿拉สกาเป็นการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาทำให้รัสเซียสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้เรายังเคารพจุดยืนของรัฐบาลสหรัฐที่ต้องการสนับสนุนให้เกิดการหยุดปฏิบัติการทางทหารด้วย ซึ่งเราก็เห็นพ้องในจุดนี้ด้วยเช่นกัน สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแต่เท่านี้นะคะ แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมพวกเรากันอีกเช่นเคย ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ